ผมได้ข่าวว่าจะมีการต่อสู้ที่รุนแรงเกิดขึ้นในลาเซียวภาค2หรือแม้กระทั่งการที่จะทำให้พม่าเนี่ยเข้มแข็งกลับมาอย่างเดิมตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงครับ
อืม ต้องไปลุ้นว่าจะจัดให้มีการเลือกตั้งได้ไหมนะครับในช่วงปีหน้าซึ่งอยู่ในแผนของมินอองไลน์
รัฐบาลทหารพม่าตอนนี้ได้รับการสนับสนุนจากจีนเต็มที่ไหมหรือทหารพม่าได้รับอาวุธจากรัสเซียเกาหลีเหนืออิหร่านหรือเปล่าอาจารย์คิดว่าการสู้กันในรัฐบาลทรัมป์เนี่ยมันจะมีการทุ่มกำลังของตะวันตกเข้ามาช่วย NUG PDF ไหมครับ ดีบีซัวเถาสวัสดีครับอาจารย์ดุลยภาคปรีชารัชชครับ
สวัสดีครับพี่ธานีครับ
ผมได้ข่าวว่าจะมีการต่อสู้ที่รุนแรงเกิดขึ้นในลาเซียวภาค2หรือแม้กระทั่งการที่จะทำให้พม่าเนี่ยเข้มแข็งกลับมาอย่างเดิมเพราะว่าตอนนี้พม่ามันไม่ได้อ่อนแอขนาดว่าจะล้มลงไปแล้วครับมันก็ยังอยู่ต่อไปเข้มแข็งต่อไปกลุ่มต่อต้านเองก็โดนเบรกได้ข่าวว่ากลุ่มผู้นำโกก้างโดนเก็บตัวไว้ที่คุนหมิงไม่ให้กลับนะฮะเพราะว่าไม่ฟังคำสั่งในการที่จะหยุดยิงหยุดรบเนี่ยผมไม่ว่าสถานการณ์มันคืบหน้าไปถึงไหนเนี่ยอาจารย์ดุลยภาคช่วยวิเคราะห์สถานการณ์เมียนมาในปัจจุบันให้ฟังหน่อยสิครับเรียนเชิญครับ
อืม อืม ต้องไปลุ้นว่าจะจัดให้มีการเลือกตั้งได้ไหมนะครับในช่วงปีหน้าซึ่งอยู่ในแผนของมินอองไลน์แล้วจีนเองก็รับได้ด้วยนะครับจีนก็อยากให้มีการเลือกตั้งมันจะทำให้เมียนมาสงบหรือมีการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองที่ลดความรุนแรงในสงครามกลางเมืองมากขึ้นแต่ว่าทีนี้เนี่ยไอการเลือกตั้งมันขึ้นอยู่กับทาวน์ชิพนะครับซึ่งเทียบกับหน่วยปกครองไทยน่าจะประมาณอำเภอหรือตำบลนะครับซึ่งทาวน์ชิพจะเป็นบ่อกเกิดของสสในสภานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีความสงบในทาวน์ชิพต่างๆเมียนมามีทาวน์ชิพทั้งหมด330แต่ถูกฝ่ายต่อต้านยึดไปประมาณ80กว่าถึง90แห่งแล้วมีอีกประมาณเป็น100กว่าแห่งที่ยังยันกำลังกันอยู่ระหว่างทหารเมียนมากับฝ่ายต่อต้านคราวนี้เนี่ยถ้ามันจะเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งเนี่ยมินอองไลน์ก็จะต้องเพิ่มกำลังทางทหารนะครับในการไปสร้างความสงบแล้วก็ปราบปรามชิงทาวน์ชิพหลายๆส่วนเนี่ยคืนจากฝ่ายต่อต้านมันถึงจะมีเขตเลือกตั้งอย่างพอเพียงนะครับแต่ว่ามันก็ใช้วิธี2ก๊อก2ขยักได้นะครับก็คือจัดเลือกตั้งไปก่อนในหลายๆเขตที่จัดได้นะครับแล้วก็เขตที่ยังจัดไม่ได้เดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีหลังนะครับแล้วค่อยจัดเลือกตั้งเข้าอีกทีนึงนะครับแล้วก็จะนำไปสู่การสร้างรัฐบาลผสมที่จะไม่มีพรรคการเมืองใดที่ครองเสียงข้างมากในสภาเหมือนในสมัยพรรค NLD ซึ่งทหารเมียนมาจะกลัวมากนะครับทหารเมียนมาต้องการให้มีรัฐบาลผสมนะครับไม่มีการครองเสียงข้างมากในสภาแล้วรัฐบาลนั้นต้องสร้างสิ่งแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อกองทัพนะครับก็คืออย่างน้อยไม่แก้รัฐธรรมนูญที่จะลดบทบาทกองทัพอันนี้คือแผนของทหารเมียนมาแล้วคิดว่าจีนเองก็น่าจะโอเคในการ support ให้มีการเดินทางนะครับไปสู่การเลือกตั้งได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้จบง่ายๆอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันก็เริ่มมีกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์นะครับบางกลุ่มเริ่มออกมาบอกแล้วว่าเอ้ยถ้ามีการเลือกตั้งก่อนนะครับแล้วมันจะแก้ปัญหาสันติภาพได้ไหมการเลือกตั้งเป็นเครื่องมือประชาธิปไตยแต่ไม่สามารถจัดการความขัดแย้งได้นะครับแต่ถ้าเผื่อว่าได้รัฐบาลผสมแต่ว่ามันก็เป็นรัฐบาลที่กองทัพยังคุมอยู่นะครับหรือมีอิทธิพลอยู่อย่างเงี้ยมันจะแก้ปัญหาได้ไหมก็เลยมีการเสนอผ่าแผนซ้อนขึ้นมาอีกอันนึงนะครับก็คือว่า ให้มีการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติก่อนพอจัดตั้งเนี่ยพัฒนาสันติภาพสร้างการปรองดองแล้วถึงจะค่อยไปสู่การเลือกตั้งนะครับเพื่อสร้างการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็อยู่บนเงื่อนไขการจัดการความขัดแย้งจริงๆแต่ทีนี้ก็มีคนแย้งอีกว่าโอ้โหตั้งรัฐบาลแห่งชาติไอเดียดีนะแต่ว่าเวลานี้มันจะตั้งได้ไหมนะครับเพราะว่าก็ยังรบพุ่งกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ออกได้หลายๆฉากทัศน์นะครับแต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะออกในฉากทัศน์ไหนผมคิดว่าเมียนมาตอนนี้มีลักษณะเป็นอธิปไตยหลายเฉดสีแบบชัดเจนโท่งๆเลยนะครับก็คือ มีการพยายามจะสร้างรัฐบาลที่กระชับและอยู่ในเบอร์มันฮาร์ตแลนด์โดยกองทัพของมินอ่องหล่ายแล้วก็มีรัฐบาลฝ่ายต่อต้าน NUG ซึ่งพยายามจะยึดเขตปลดปล่อยเช่นว่าถ้าในอนาคตเขายึดมันดาเลได้เนี่ยเขาก็จะให้มันดาเลเป็นศูนย์บริหารราชการแล้วตั้งแข่งกับมินอ่องหล่ายที่เนปิดอร์นะครับเพราะว่าเขาสร้างเขตปลดปล่อยควบคุมประเทศได้บางส่วนเนี่ยเขาก็น่าจะมีแผนการอยู่แต่จะทำสำเร็จหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าพื้นที่ชาติพันธุ์บางส่วนก็กองทัพอารักันนะครับน่าจะแข็งแรงฮึกห้าวมากขึ้นเพราะไล่ตีฐานทหารเมียนมาได้เป็นเบือมากขึ้นเลยนะครับทีนี้รัฐอารักันจะAA จะสถาปนาให้เป็นระบบสมาพันธรัฐหรือมีอำนาจปกครองพิเศษมากๆเลยเนี่ยมันก็น่าจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันถ้าเขามีความมั่นใจและเขาอยากจะประกาศบทบาทนี้ขึ้นมาส่วนทางด้านว้านะครับก็ต้องมาดูกันต่อว่าความฝันของว้าที่อยากจะมีรัฐว้าเนี่ยแล้วพยายามจะรวมอาณาเขตว้าใต้ติดไทยกับว้าเหนือติดจีนเนี่ยมันจะต้องมีข้อต่อเชื่อมโยงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างเมืองเชียงตุงที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับจะเป็นเป้าหมายของว้าหรือเปล่าทุกวันนี้ว้าก็พยายามจะล้อมอยู่นะครับแต่ว้าก็ยังไม่ลบยังไม่ยึดสักทีหนึ่งนะครับแล้วทหารเมียนมาที่อยู่ในภาคทหารบกสามเหลี่ยมทองคำที่เชียงตุงหรือทหารไทยใหญ่จะยอมให้ว้าเข้ามายึดไหมเนี่ยตรงเนี้ยมันก็ยัง encounter กันอยู่นะครับแต่เอาเป็นว่าว้ามีแผนแน่นอนที่จะสร้างระบบรัฐว้าซึ่งจะบอกรายการพิธานีนิดนึงว่า ผมก็ทำวิจัยในสนามรัชฉานนะครับแล้วได้สัมภาษณ์ทั้งไทยใหญ่หรือพี่น้องว้าบางส่วนเหมือนกันเนี่ยนะครับก็มีว้าบางส่วนเนี่ยสนใจโมเดลฮ่องกงมาเก๊าครับนะครับก็คือว่าโอ้แบบจีนเลยครับจีนแผ่นดินใหญ่แต่ว่าให้ autonomy ฮ่องกงมาเก๊าเต็มที่ในการปกครองตัวเองอะไรทำนองนี้เพียงแต่ว่าอำนาจด้านการต่างประเทศอะไรก็เป็นรัฐบาลปักกิ่งคุมเขาก็สนใจโมเดลนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าเขาสัมผัสกับจีนมานานแล้วก็อยู่ ใกล้จีนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอการสร้างรัฐว้าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเนี่ยน่าตามอย่างยิ่งแต่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือการสร้างรัฐมันจะต้องมีเขตแดนใช่ไหมครับแล้วเขตแดนส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาติดกับประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามให้ดี
คือผมมองว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่มันน่าเป็นห่วงมากเลยในเรื่องของวิกฤตชายแดนตรงเนี้ยเราควรจะเตรียมพร้อมให้ดีกว่านี้ในรัฐบาลไทยแล้วผมก็เข้าใจนะครับว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ไม่แข็งแรงแล้วก็รัฐบาลก่อนก็ไม่แข็งแรงคือไม่มีรัฐบาลไหนแข็งแรงเลยเราก็เลยมีปัญหาของช่องว่างของการบริหารจัดการเรื่องชายแดนคราวนี้ผมเลยถามอาจารย์ต่อไปว่าการเลือกตั้งที่อาจารย์เมื่อสักครู่เนี่ยพูดถึงเนี่ย NLD PDF NUG พวกนี้เนี่ยหายไปไหนครับอาจารย์อาจารย์ไม่ได้พูดถึงเขาเลยเขาเป็นกลุ่มใหญ่นะอาจารย์เขาจะแสดงอิทธิฤทธิอิทธิเดชยังไงในการที่จะดำเนินการต่อไปในการที่จะ เอาชนะรัฐบาลทหารพม่าได้ไหมตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงครับ
ตอนนี้นะครับเขาก็ประกาศชัดว่าเขาจะทำสงครามปฏิวัติต่อไปเพื่อสร้างสหพันธรัฐประชาธิปไตยแต่ว่ามันก็มีข้อน่าห่วงเหมือนกันว่าถ้ามินอองหลายหงายไพ่ว่าจะจัดให้มีเลือกตั้งฝ่ายต่อต้านอาจจะถูกผ่าออกเป็น2ซี่กันนะครับก็คือส่วนที่ไม่ยอมรับการเลือกตั้งเป็นการเลือกตั้งที่จอมปลอมทหารยังควบคุมอยู่เราจะต้องสู้รบต่อไป กับอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะมีกลุ่มที่ยอมรับการเลือกตั้งแล้วก็จดทะเบียนพรรคการเมืองใช่ไหมครับแล้วก็เข้าสู่โหมดการตั้งรัฐบาลผสมอะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นกลยุทธ์ที่ NLD เนี่ยจะต้องคิดนะครับว่าจะต่อต้านกระบวนการเลือกตั้งอย่างไรเพราะฉะนั้นถ้าจะไม่ให้มีการเลือกตั้งนะครับคุณต้องยึดทาวน์ชิปให้ได้มากขึ้นแล้วก็ทำสงครามปฏิวัติสงครามปลดปล่อยแล้วก็ไปยึดเขตบางพื้นที่ในเมียนมาแล้วก็ตั้งศูนย์อำนาจขึ้นแข่งเลยนี่เป็นแผนการของเขานะครับก็ต้องรอดูอยู่ว่าจะออกในลักษณะไหนแต่ที่แน่ๆตอนนี้ถามว่า PDF NUG ประสบความสำเร็จมากไหม ในการต่อตีกับทหารเมียนมาก็มีความคืบหน้าตามลำดับแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะคืบหน้าอย่างรวดเร็วนะครับก็ค่อยเป็นค่อยไปนะซึ่งตรงนี้ก็ต้องให้ มีการวิเคราะห์กันอยู่อีกสักระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเลยคือ PDF นะครับที่สมัยก่อนเนี่ยนะครับไม่กี่ปีมาเนี้ยต่อสู้ตามตะเข็บชายแดนหรือรัฐชาติพันธุ์ นะครับแล้วก็ล้อมทหารเมียนมาวันนี้นะครับหรือสิ้นปีนี้ต้นปีหน้าเนี่ยผมคิดว่าจะเห็นกระบวนการย้ายฐานของ PDF เข้าไปที่ใจกลางของประเทศเมียนมามากขึ้นนะครับเช่นเข้าไปล้อมแถวแถวตองอูแถวมิถิลาหรือแถวแถวมันดาเลมากขึ้นมันมีการกระบวนการแทรกซึมบ่อนทำลายนะครับแล้วก็มีการไล่โจมตีทหารเมียนมาในเขตเบอร์มาฮาร์ตแลนด์ซึ่งตรงนี้เราต้องจับตาดูกันต่อไปว่า PDF จะทำได้หนักแน่นชัดเจนแค่ไหนอย่างไรนะครับ
นี่อาจารย์มองภาพ Bird Eye View ของโลกนิดหนึ่งนะครับในฐานะที่เรามองวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์โลกมาเยอะเนี่ยเราควรจะมองพม่าเป็นหมากตัวหนึ่งที่สำคัญมากของจีนโดยเฉพาะหมากที่เรียกว่าทางออกทะเลทางมหาสมุทรอินเดียเนี่ยแล้วจีนก็ให้ความสำคัญกับพม่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะในเส้นทางนี้เราก็เลยมามองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจีนนะฮะจะต้องมองว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะต้องเข้ามาแทรกแซงแน่เลยโดยเฉพาะแทรกแซงในเรื่องของการให้กำลังอาวุธฝึกซ้อมของ NUG PDF อะไรพวกเนี้ยซึ่งผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยมันมีเงินช่วยเหลือจากตะวันตกมาแน่นอนและรัฐบาลทรัมป์เนี่ยเป็นรัฐบาลที่มีความคิดอย่างหนึ่งก็คือว่าจะรบกับจีนที่จะทุ่มกำลังรบทั้งหมดมาที่อินโดแปซิฟิกแล้วก็เลิกยูเครนเลิกฮามาสเลิกอิสราเอลเอาให้เลิกไปแล้วมาทุ่มกำลังทั้งหมดมาที่จีนเริ่มกำลังรบกับจีนฉะนั้นหมากตัวสำคัญที่สุดก็คือพม่าเนี่ยจะเป็นตัวที่จีนจะต้องก สหรัฐต้องมาสู้กันอาจารย์คิดว่าการสู้กันในรัฐบาลทรัมป์เนี่ยมันจะมีการเขาเรียกอะไรทุ่มกำลังของตะวันตกเข้ามาช่วย NUG PDF ไหมครับ
ผมคิดว่าถ้าเผื่อทำเนียบขาวตัดสินใจอย่างนั้นนะครับก็มีแนวโน้มนะครับถ้ายังไม่ถึงขั้นแบบส่งกำลังทหารเข้ามาช่วยก็จะมีการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ชัดเจนขึ้นนะครับมีระบบครูฝึกผู้ให้คำแนะนำต่างๆเนี่ยซึ่งที่ผ่านมามันก็นะครับพอมีเหตุการณ์หรือชิ้นข่าวเนี่ยบ่งชี้ไปในแนวนั้นอยู่แล้วแต่ว่าถ้าทรัมป์เอาจริงในการสู้กับจีนในสนามเมียนมาเนี่ยไอ้ภาพแบบเนี้ยมันก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับต้องอย่าลืมว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่ทำให้คอนเซปต์อินโดแปซิฟิกที่ต่อสู้ประจันกับจีนเนี่ยมันมีความชัดเจนขึ้นนะครับคือสมัยทรัมป์สมัยแรกเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าดูความสำคัญของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกแล้วเอาสหรัฐมาจอยกับอินเดียญี่ปุ่นออสเตรเลียนะครับแล้วเข้าไปแทรกยันกับจีนในเมียนมานะครับแล้วก็อีกปีกหนึ่งก็คือทางช่องแคบไต้หวันแล้วจริงๆแล้วอีกปีกหนึ่งก็คือแถวแถวปากีสถานด้วยนะครับซึ่งมันมีระเบียงเศรษฐกิจจีนปากีสถานที่อยู่ใน One Belt One Road เนี่ยมันแตกลงมาแล้วก็ผมเห็นภาพที่น่าสนใจมากครับพี่ธานีว่า มันมีข่าวเรื่องว่าจะมีการเอาบริษัทด้านความมั่นคงของจีนใช่ไหมครับเข้ามาวางในเมียนมาเนี่ยเพื่อพิทักษ์ผลประโยชน์ของไอโครงการ1แถบ1เส้นทางเนี่ยนะครับมันก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันในปากีสถานในช่วงนี้เหมือนกันนะครับว่าจีนก็มีลักษณะมีแผนที่คล้ายๆกันนะครับเพราะว่าบางทีผลประโยชน์จีนถูกกลุ่มติดอาวุธกลุ่มอะไรในบาลูจีสถานเนี่ยก่อการแล้วมันนะครับทำให้จีนไม่มั่นใจนะครับเพราะนั้นอำนาจของจีนเนี่ยก็เยอะทีนี้สหรัฐอเมริกาก็ต้องดูแล้วนะครับว่าผมว่าอย่างน้อยเนี่ยมันจะมี3ปีก3ฐานเลยนะครับที่น่าจะเป็นประเด็นร้อนเลยที่สหรัฐจะทิ่มแง่งเข้ามาแล้วก็ encounter กับจีนนะครับแต่ว่าระยะยาวก็ต้องดูอีกทีนึงเพราะว่าผมก็ยังมีความกังวลนิดนึงว่าในประเพณีนโยบายต่างประเทศของสหรัฐพม่าเมียนมาไม่เคยอยู่ในเบอร์ต้นๆนะครับมันจะเป็นตะวันออกกลางหรือจะเป็นยูเรเชียหรือว่า ในที่อื่นๆอินโด อะไรนะครับเอเชียแปซิฟิกในส่วนที่เป็นคาบสมุทรเกาหลีอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นเบอร์ที่แบบต่อเรียงกันมาเมียนมาจะไม่ใช่นะครับแต่ว่ามันอาจจะกลับหัวกลับหางได้นะครับถ้าเผื่ออิทธิพลจีนเข้มในเมียนมาเนี่ยเมียนมาก็จะขึ้นมาเป็น priority เบอร์ต้นๆหน่อยก็ได้นะครับนี่ก็ต้องจับตาดูครับ
ส่วนนี้รัฐบาลจีนได้เชิญพลเอกมินอ่องหล่ายนะครับไปที่คุนหมิงนะฮะแล้วได้มีการพูดคุยกันหลายเรื่องผมคิดว่าเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่จีนคงจะคิดนะฮะว่ามันคงจะมีข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าถ้าปล่อยให้รัฐบาลมินอ่องหล่ายล้มไปเนี่ยพม่ายิ่งจะเละกว่านี้แล้วจีนยังคุมไม่ได้แล้วก็คิดว่าน่าจะใช้มินอ่องหล่ายต่อไปเพื่อจะให้สหรัฐไม่มาแทรกแซงอันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ผมว่าเรื่องนี้แน่นอนนะครับไม่งั้นอยู่ดีจีนจะไปพลิกบทบาทตัวเองการที่จะไปสนับสนุนฝ่ายต่อต้านอยู่ดีก็มาช่วยมินอ่องหล่าย แล้วผมทราบข่าวล่าสุดมานะฮะว่ากองทัพเมียนมาได้รับโดรนจำนวนมากผมเข้าใจว่าเกาหลีเหนือน่าจะมีส่วนนะฮะเพราะว่าเหตุผลก็คือ3เกลอหัวแข็งที่ผมเคยพูดถึงอิหร่านเกาหลีเหนือรัสเซียเนี่ยเขาร่วมมือกันในด้านเทคโนโลยีร่วมมือกันในด้านอาวุธเนี่ยแล้วพม่าเนี่ยอาจจะเป็นเกลอที่4หรือเปล่า ที่จะเข้ามาจอยในลักษณะของการต่อต้านของสหรัฐหรือมาเป็นมือเท้าของจีนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยในการที่จะต่อต้านสหรัฐอาจารย์คิดว่ารัฐบาลทหารพม่าตอนนี้ได้รับการสนับสนุนจากจีนเต็มที่ไหมหรือ ทหารพม่าได้รับอาวุธจากรัสเซียเกาหลีเหนืออิหร่านหรือเปล่าอาจารย์ตรงนี้พอมีข่าวไหมครับว่ามันเป็นยังไงครับ
สำหรับรัสเซียก็รู้จักกันมานานนะครับกับกองทัพทหารเมียนมาจริงๆแล้วเนี่ยกองทัพทหารเมียนมาก็ส่งบุคลากรไปเรียนที่มอสโกไปเรียนโรงเรียนทหารของรัสเซียเยอะนะครับและจริงๆแล้วแม้กระทั่งเรื่องของการพัฒนาระบบขีปนาวุธยุทธศาสตร์เนี่ยของกองทัพเมียนมาตั้งแต่หลายปีก่อนและก็ใช้เทคโนโลยีจากทางรัสเซียเข้ามาส่วนเกาหลีเหนือก็เช่นกันครับก็จะมานะครับในทิศทางเดียวกันกับรัสเซียเลยแล้วเกาหลีเหนือก็เข้าไปมีบทบาทในการช่วยเหลือทหารเมียนมาคืออย่างน้อยหลักฐานที่ชี้วัดเชิงประจักษ์ก็คือตอนก่อสร้างเมืองหลวงใหม่เนปิดอร์เนี่ยแล้วมีการสร้างโซนทหารก็พบการปรากฏตัวของช่างเทคนิคเกาหลีเหนือนะครับหรือการที่ทหารเมียนมาให้ความสำคัญกับการทำสงครามอุโมงค์นะครับเขาก็ศึกษาโมเดลนะครับที่ เวียดนามรบกับสหรัฐในยุคสงครามเย็นรวมถึงโมเดลอุโมงค์ในเกาหลีเหนือด้วยแล้วก็ในรัสเซียด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นรัสเซียเกาหลีเหนือแล้วก็เมียนมาเนี่ยถือว่ามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้งต่อกันทีเดียวนะครับส่วนอิหร่านเนี่ยก็ได้ยินข่าวเหมือนกันว่าก็มีการไปมาหาสู่เยี่ยมเยือนทางทหารเหมือนกันนะครับแต่ว่าภาพของรัสเซียกับเกาหลีเหนือเนี่ยกับกองทัพเมียนมาจะชัดมากๆเลยนะครับ
ผมก็ได้ทราบข่าวเหมือนกันนะฮะว่าทางกองทัพอิหร่านเนี่ยเริ่มมีการส่งเรือรบหรือว่าเรือดำน้ำนะฮะเข้ามาในเขตอ่าวเบงกอลนะฮะนี่เป็นข่าวที่อาจจะเป็นข่าวที่ไม่100%แต่ว่าก็มันเป็นข่าวก็แต่ว่ามันก็ต้องมีกระแสมาว่ามันเป็นไปได้นะฮะเพราะว่าในส่วนของพม่าเนี่ยไม่มีทางเลือกเลยที่จะต้องเลือกใช้3ประเทศนี้ฉะนั้นการที่เขาจะมีอาวุธที่ทันสมัยหรือว่ามีการดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ต่างๆก็ต้องมาจาก3ประเทศนี้ผมก็คิดว่าจีนก็คงไม่กล้าสนับสนุนจะ 100% นะฮะไม่กล้าจะให้อาวุธมากเกินไปเพราะอาจจะเป็นหอกข้างแคร่ได้เพราะในอดีตที่จริงๆแล้วเนี่ยจีนเนี่ยพึ่งพม่าเยอะเลยนะฮะในเรื่องของยุทธปัจจัยในเรื่องสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยผมก็เลยคิดว่าจีนยังไงก็ไม่ทิ้งพม่าแน่นอนครับยังไงต้องดูแลรักษาพม่าเหมือนเป็นลูกรักแล้วก็ไม่ให้พม่าล้มไปกับหน้ากับตาหรือให้สหรัฐหรือตะวันตกมามีอิทธิพลผมอยากให้อาจารย์สรุปนิดหนึ่งฮะสุดท้ายเนี่ยก็คืออยากให้อาจารย์ลองวิเคราะห์ดูสิครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทย พม่าจีนในฐานะที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยในปีนี้2025ที่จะปีที่จะถึงเนี่ยสถานการณ์มันจะพลิกผันมากไหมหรือว่ามันจะไปทางไหนหรือมันจะมีโอกาสไหมที่ไทยจะรบกับว้าหรือว่าไทยจะเข้าไปแทรกแซงที่จริงใจจริงผมเนี่ยอยากจะให้ไทยเข้าไปแทรกแซงรัฐฉานมากเลยเพราะไทยเราต้องเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคนี้ที่จะส่งอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านยุทธศาสตร์ในการรบหรือว่าทำให้เรามีอำนาจมากขึ้นโอกาสนี้สำคัญยิ่งอาจารย์ช่วยวิเคราะห์สุดท้ายนิดนึงครับว่ามันจะเป็นยังไงครับในปีหน้าครับเรียนเชิญครับ
ช่วงกลางธันวาเนี่ยจะมีการประชุมที่เมืองไทยของเรานะครับเป็นเรียกว่า Troika Plus Troika Plus ก็คือว่า ประธานอาเซียนปัจจุบันกับในอดีตปีที่แล้วแล้วก็ปีถัดไปคือสปป.ลาวอินโดนีเซียมาเลเซียนะครับจะมาประชุมวางกลไกกันแล้ว plus นี่ก็คือสมาชิกอาเซียนอื่นๆนะครับก็จะมาคุยกันในการแก้ปัญหาในเมียนมาว่าจะยังไงแล้วประเทศไทยเป็นเจ้าภาพโดยรัฐบาลเพื่อไทยนะครับโดยกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับทีนี้ก็ต้องดูแล้วว่าไอ้วงประชุมเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยไทยจะแสดงบทบาทได้มากขึ้นแค่ไหนเพราะว่ามันก็จะสามารถกำหนดทิศทางอย่างน้อยก็ในเวทีอาเซียนในช่วงที่มาเลเซียขึ้นเป็นประธานอาเซียนถัดไปปีหน้าเนี่ยนะครับว่าจะมีทิศทางยังไงกับเมียนมาซึ่งผมก็คิดว่ามาเลเซียก็อาจจะให้ความสำคัญกับฝ่ายต่อต้านรัฐบาล NUG คล้ายๆกับรัฐบาลจาการ์ตานะครับแต่สิ่งที่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญก็คือถ้าเผื่อปีหน้าเมียนมาก็จัดเลือกตั้งด้วยนะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าแรงกดดันจากบางรัฐบาลในอาเซียนเนี่ยจะไปกดทหารเมียนมาได้มากแค่ไหนเพราะว่าเขาพยายามเปลี่ยนผ่านการเมืองเพื่อจัดให้มีเลือกตั้งแต่ว่าถ้ามันจัดไม่ได้แล้วยังเป็นสงคราม ongoing ต่อไปอะไรทำนองนี้นะครับก็จะเป็นอีก scenario หนึ่งก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับแต่ว่าสิ่งที่อยากฝากสำหรับประเทศไทยเลยแล้วก็ดีใจมากที่วิธานีก็แหมนะครับชาตินิยมขึ้นเลยนะครับแล้วก็เห็นแก่ผลประโยชน์ของไทยผมคิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะครับควรจะมีการประกาศวิสัยทัศน์เชิงยุทธศาสตร์ให้มันชัดเจนว่าอาณาบริเวณรอบบ้านของเราเนี่ยนะครับเป็นปริมณฑลแห่งอำนาจเป็นวงๆก็ได้นะครับว่าอำนาจของไทยมันควรจะแผ่ไปคลุมแถวไหนบ้างนะคือระบบคิดของเราก็คือเราเอาแผนที่ขวานทองเป็นตัวตั้งแล้วเราก็เอากำลังใส่เข้าไปแล้วก็บอกว่าเราจะอยู่แค่นี้ใช่ไหมครับเราก็ป้องกันของเราอย่างเดียวแต่ทุกวันนี้ภัยคุกคามเขามาจ่อหน้าบ้านเราแล้วบางทีเขาล้ำเขตแดนเข้ามาคือลึกขวานทองเข้ามาแล้วอะไรทำนองนี้ซึ่งผมคิดว่าการที่เราตั้งรับอย่างเดียวอาจจะเป็น mindset ที่อาจจะต้องปรับใหม่เหมือนกันที่บอกว่าปรับก็คือว่าเราควรจะคิดถึงการแผ่อิทธิพลเข้าไปส่วนหน้าคือส่วนพื้นที่อื่นๆที่อยู่รอบบ้านบ้างเพื่อไม่ให้เรามารับปัญหาอย่างเดียวเช่นเรื่องของว้าเนี่ยเรามาอยู่แต่ชายแดนของเราเขตแดนเราแล้วเราก็นะครับตรวจจับยาเสพติดอย่างเดียวแต่ต้นแหล่งเราจัดการไม่ได้หรือเราชี้นำเขาไม่ได้นะครับหรือไม่ก็การที่มีประชากรเผ่าสำคัญในเมียนมาเนี่ยที่เป็นมิตรกับเราเนี่ยเป็นญาติเราหรือว่าพร้อมจะป้องกันพื้นที่ให้เราสวนหน้าหากมีภัยลุกรานเข้ามาเนี่ยนะครับเช่นประชากรพี่น้องไทยใหญ่ประชากรพี่น้องกะเหรี่ยงบางกลุ่มเนี่ยนะครับทำไมประเทศไทยไม่ลองคิดถึงการเชฟหรือการสถาปนาแนวปริมณฑลแห่งอำนาจโดยมีชาติพันธุ์หรือชุมชนที่สร้างสิ่งแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นแนวยันให้แล้วก็เป็นฐานสำคัญที่ทำให้เรามีฐานกระโจนทางยุทธศาสตร์นะครับที่จะแผ่อำนาจเข้าไปรอบด้านแล้วเราไม่เคยประกาศไอ้เรื่องแบบนี้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งแต่ในบางประเทศเนี่ยเขามีหรืออย่างประเทศจีนเนี่ยมีมากมีชัดเป็นวงแหวนหลายวงมาต่อกันในดินแดนต่างๆอย่างเงี้ยก็ทำแบบโอ้โหถนัดมากเลยอย่างเงี้ยแต่ของเราไม่มีนะครับถ้าเราปรับตรงนี้หน่อยผมคิดว่า จะทำให้ positioning ของเราเนี่ยมันเด่นขึ้นคือต้องบอกว่าเวลาเราพูดถึงนโยบายไทยเราจะบอกว่าไผ่ลู่ลมเราจะโน้มตามจีนหรือสหรัฐยังไงแต่นั่นมันไม่ได้ช่วยทำให้เรามีอำนาจมากนะครับมันเป็นนโยบายเป็นแนวทางการปรับตัวของเราเฉยๆว่าเราจะโยกเข้าหาชาติไหนแต่สิ่งที่จะทำให้เรามีอำนาจเนี่ยคือเราต้องปักหมุดแล้วสถาปนาว่าเราเนี่ยเป็น middle power เป็นประเทศที่มีอำนาจพอประมาณนะครับแล้วเขตอิทธิพลของเราที่อยู่นอกขวางทองเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับถ้าเกิดคิดอย่างเงี้ยแล้วก็ประกาศด้วยว่าโอ้เราเองก็เป็นสะพานเชื่อมอาเซียนบกอาเซียนทะเล1แถบ1เส้นทางของจีนอินโดแปซิฟิกมันก็อยู่แถวๆเราปัญหาพม่าจะแก้ไขปัญหาพม่าเนี่ยไม่มีประเทศไทยไม่ได้เพราะประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่มีพรมแดนติดกับพม่ามากสุดเราเป็น frontline เราเป็น connector เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องประกาศศัพท์ทางการทูตแบบนี้ออกมาเพื่อวาง positioning ผมคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันให้กับคะแนนนิยมของรัฐบาลแล้วก็ขีดอำนาจของรัฐไทยนะครับ
อาจารย์พูดถึงคะแนนนิยมรัฐบาลนี่ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะถ้ารัฐบาลเพื่อไทยฉลาดนะใช้อาศัยตรงนี้นะโอ้โหคะแนนเสียงบานเลยแค่ประกาศอะไรที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่เนี่ยโอ้โหผมว่า
บานเลย
ไม่ทำไมเขาคิดไม่ออกนะอาจารย์ในฐานะที่เป็นประธานสมาคมภูมิภาคศึกษาเนี่ยน่าจะมีโอกาสเข้าไปชี้นำรัฐบาลไทย ให้ให้ทำเรื่องพวกนี้ผมว่าเขาน่าจะตั้งอาจารย์เป็นที่ปรึกษาทาง
<laughs>
ภูมิรัฐศาสตร์หรือว่าทางภูมิภาคนิยมอะไรพวกนี้ก็น่าจะสนใจดีนะอาจารย์ท่านผู้ใหญ่ที่ฟังคลิปเรานะถ้ามีโอกาสเรียนเชิญทางอาจารย์ดุลยภาคเข้าไปเป็นที่ปรึกษาทางยุทธศาสตร์น่าจะดีผมฟังอาจารย์พูดแล้วผมประทับใจฮะว่าอาจารย์มีความคิดที่ดีมากแล้วก็ตรงใจผมเลย
โอ้ยขอบคุณพี่ธานีเช่นกันครับก็ใช้เวทีของพี่ธานีเนี่ยแหละครับในการช่วยสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยนะครับ
ผมขออาจารย์สรุปนิดนึงสุดท้ายคำพูดสุดท้ายนะฮะอาจารย์คิดว่าเราคนไทยเนี่ยควรจะดูแลประชาชนพม่าที่อพยพมาประเทศไทยเนี่ยอย่างไรครับในแง่ของมนุษยธรรมในแง่ของที่เติมประชากรก็ได้อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงครับว่าประชากรพม่าอพยพมาในไทยนี่เราจะทำยังไงดีครับ
ผมคิดว่าก็ให้เกียรติเขาตามหลักมนุษยธรรมนะครับในฐานะที่เป็นชนชาติที่สำคัญเลยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่สิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือเราอาจจะต้องมีระบบ เลขทะเบียนหรือมีการบริหารจัดการที่ identify อัตลักษณ์ของพี่น้องเมียนมาให้อย่างชัดเจนแล้วเข้าระบบเข้า Big Data นะครับแล้วสามารถจะสกรีนได้ว่าแต่ละคนมีทักษะความชำนาญอะไรบ้างนะครับเพื่อจะได้ดึงมาใช้อย่างถูกต้องถูกที่ถูกทางนะครับซึ่งแน่นอนครับแรงงานเมียนมาเนี่ยมีหลายชาติพันธุ์นะครับชาวไทยใหญ่ก็มีอุปนิสัยอย่างหนึ่งชาวพม่าแท้พี่น้องมอญหรือกะเหรี่ยงก็มีอุปนิสัยทักษะความชำนาญบางอย่างที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยเราต้องเลือกดึงเข้ามาให้ได้เลยนะครับแล้วเราก็ต้องไปทำให้ชายแดนของเราเนี่ย ที่อยู่ในเขตเราแล้วเขตนู้นเนี่ยเป็นพื้นที่อาณาบริเวณที่คนเหล่านั้นนะครับสามารถจะเข้าไปอยู่อาศัยแล้วเข้าไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้มันบูมโดยที่ไม่ต้องมาไหลลึกเข้ามาพื้นที่ชั้นในคือในกรุงเทพและปริมณฑลเพียงอย่างเดียวหรือในเมืองใหญ่ๆในจุดอื่นๆเราสามารถสร้างเศรษฐกิจในเขตชายแดนได้นะครับแล้วก็นำผู้คนเหล่านั้นเนี่ยไปประกอบสร้างนวัตกรรมเชิงสร้างสรรค์ต่างๆนะครับแล้วจะทำให้เกิดการผลิดอกออกผลนะครับร่วมกันในการสร้างความเจริญในระดับภูมิภาคหรือในชายแดนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับก็จริงๆแล้วนโยบายของไทยเนี่ยผมว่าตัวย่อหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นมสกพนะครับมก็คือให้ความสำคัญกับมนุษยธรรมพื้นฐานสก็คือสันติสุขสันติภาพเนี่ยไทยก็ต้องมีบทบาทอย่างน้อยก็ให้สันติภาพชายแดนเนี่ยมันการเมืองมันมีเสถียรภาพให้เราทำมาค้าขายได้สะดวกนะครับกก็คือกรรมการการตั้งชุดคณะทำงานที่เหมาะสมบูรณาการหลายหน่วยงานที่แตกกระจัดกระจายออกเนี่ยให้มาทำงานขับเคลื่อนนโยบายด้านพม่าให้มีเอกภาพมากขึ้นส่วนพเนี่ยตัวพสำคัญมากครับคือการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับการพัฒนาที่ยั่งยืนก็คือการที่เรามองคนพม่าเนี่ยซึ่งเราต้องแบกรับภาระของเขาแล้วเขาก็ต้องมาพึ่งแผ่นดินของเราเนี่ยนะครับแต่ทำยังไงที่จะดึงคนเหล่านี้ให้จงรักภักดีต่อเราให้ทำประโยชน์ให้กับเรานะครับหรือว่าให้ข้อมูลด้านการข่าวหรือทักษะแรงงานที่ขับเคลื่อนผลประโยชน์ให้กับเราให้อยู่กันไปนานๆนะครับแต่ลักษณะที่ว่าถ้าบางทีคุณอยากกลับพม่าก็กลับได้นะครับบางทีนะครับไม่จำเป็นต้องมาทำงานในพื้นที่ชั้นในก็อยู่ในพื้นที่ชายแดนซึ่งมันเป็นสภาพที่คนแตกต่างหลากหลายมาอยู่ร่วมกันอยู่แล้วแต่เราบริหารจัดการให้มันถูกต้องเพื่อสร้างเขตเศรษฐกิจชายแดนเพื่อผลประโยชน์ไทยแล้วก็ AEC กับเพื่อนบ้านอะไรด้วยนะครับคิดว่ามสกพน่าจะโอเคครับ
เป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่เราจะมีโอกาสได้ต้อนรับชาวพม่าที่อยากจะมาอยู่ประเทศไทยเราเป็นมิตรกันนะฮะถ้าท่านมีความทุกข์ร้อนอะไรเรามาอยู่ประเทศไทยเรายินดีต้อนรับเป็นมิตรกันครับเราไม่คิดว่าท่านเป็นศัตรูหรือว่าเป็น ผู้อพยพหรอกครับเราว่าเราเป็นมิตรเพื่อนบ้านกันนะฮะช่วยเหลือกันยามยากวันนี้ก็ครบถ้วนขบวนความแล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์ ดุลยภาคปรีชารัตน์มากครับหวังอย่างยิ่งว่าอาจารย์จะได้มีโอกาสและให้เกียรติทางรายการอีกในการมาพูดคุยเรื่องพม่าอีกนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถา เพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร